สวัสดีครับ ผม Penpen the Sith นะครับ ฝากกด Like กด Share กด subscribe ด้วยนะครับ นี่จะเป็นดวงประจำสัปดาห์ที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยใช้รูนเป็นตัวทำนายนะครับ โดยภายในสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างวุ่นวายเลยนะฮะ ก็จะมีทั้งปัญหาหรืออะไรเข้ามานะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ก็คือภายในสัปดาห์นี้อาจให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณในการตัดสินใจของตัวเองนะครับ ว่าทางไหนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ แล้วค่อยๆเลือกตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็ลองดูว่ามีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาไหมนะครับ ภายในชีวิตประจำวันขึ้นมาก็ให้สังเกตดูนะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องต่างๆนะครับ ในการทำงาน การเดินทางหรือเรื่องการเงินอะไรต่างๆนะครับ ปลายสัปดาห์นี้ก็ต้องระวังเรื่องความเจ็บป่วยนะครับ อาจจะดูว่าถ้ามีเวลาพักผ่อนแบ่งเวลาออกมาให้ตัวเองบ้างนะครับ แล้วก็หลายๆเรื่องภายในสัปดาห์นี้ครับ พวกงานหรืออะไรเงี้ยตรงเนี้ยจะค่อนข้างนิ่งนะครับ ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากนะครับ คืออยากจะลองแนะนำว่าให้ลองปรับเปลี่ยน strategy หรือวิธีการของสัปดาห์นี้ให้กลายเป็นตั้งรับป้องกันดูนะครับ หรือให้อยู่นิ่งๆไปก่อน เพราะว่าถ้าเรามีการ move หรือเดินหน้าอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เราไปในทางที่ผิดหรืออาทางที่ไม่ใช่ได้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ